โกโก้บัตเตอร์และผงโกโก้เป็นผลิตภัณฑ์พร้อมขายจากการแปรรูปเมล็ดโกโก้ของบริษัทโกโก้ไทย 2017 หลังจากที่ได้เปิดโรงงานเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งการเปิดโรงงานในครั้งนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายขับเคลื่อนโมเดลโกโก้ของกระทรวงเกษตร ที่พร้อมให้การสนับสนุนและส่งเสริม เพื่อลดการนำเข้ารวมถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในตลาด หลังจากที่โรงงานโกโก้ได้เปิดอย่างเป็นทางการก็ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ ทำให้เกษตรกรหลายรายหันมาปลูกต้นโกโก้กันมากขึ้น อีกทั้งยังมีหลายภาคส่วนติดต่อเข้ามาดูงานอย่างไม่ขาดสาย เพื่อประกอบการตัดสินใจในการปลูก ซึ่งในส่วนของลายผลิตขณะนี้คุณเหมียวพิมพิชาเกษรรัตน์กรรมการบริหารบริษัทโกโก้ไทย 2017 บอกว่า ตอนนี้โรงงานพร้อมแปรรูปรอเพียงเมล็ดโกโก้จากเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ ที่จะส่งมายังโรงงาน ซึ่งคาดว่าจะสามารถเดินลายผลิตได้เต็มที่ในปลายปีนี้
ในส่วนของโรงงานเนี่ยจะแปรรูปออกมาเป็นในเรื่องของโกโก้ powder แล้วก็โกโก้ butter ซึ่งตรงนี้กำลังทำเรื่องขออย.ในส่วนของ butter อยู่ ส่วนตัว powder มีอย.เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่สามารถจะรับออเดอร์ในจำนวนที่มากๆได้ เพราะตอนนี้มีคน มีหลาย กิจการในส่วนภาคอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยติดต่อเข้ามาเยอะ แต่ว่ากำลังการผลิตเรายังไม่ได้เนื่องจากเมล็ดในประเทศไทย ถ้าอันนี้จะเป็นคำถามต่อไปได้ว่า เราจะนำเข้าดีไหม ตอนนี้นำเข้าเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องการขนส่งเรื่องภาษี แล้วก็การนำเมล็ดเข้าเนี่ยประเทศไทยยังไม่ได้สนับสนุน นะคะ ก็ยังเป็นปัญหาเรื่องนี้อยู่ เพราะยังไงถ้าจะทำโรงงานเพื่อจะรองรับ การปลูกของเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรต้องปลูก แล้วเราก็มีโรงงานรองรับในการที่จะแปรรูปตรงนี้ ซึ่งเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว แต่จะดูว่าปลูกหรือยัง มีเมล็ดป้อนให้เราได้หรือยัง
หากมองถึงเรื่องของการส่งเสริมการปลูกจากทั่วทั้งประเทศ ดร.รุ่งโรจน์ วรามิตร ประธานบริษัทโกโก้ไทย 2017 บอกกับว่า ช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ทางบริษัทโกโก้ไทย 2017 ได้ส่งเสริมการปลูกโกโก้ ให้กับเกษตรกรหลายจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคง อยู่กันแบบพอเพียง อีกทั้งยังสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในระยะยาว ส่วนสาเหตุที่เกษตรกรตัดสินใจร่วมปลูกโกโก้กับทางบริษัท ก็เพราะว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ ที่ตลาดโลกยังคงต้องการสูง อีกทั้งทางบริษัทโกโก้ไทย 2017 ยังการันตีราคาขั้นต่ำในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร ผ่านระบบพันธสัญญา เพื่อให้เกษตรกรเกิดความมั่นใจ
ช่วงนี้ในการส่งเสริมการปลูกโกโก้ทั่วประเทศนะครับ ก็ถือว่า มีกราฟที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากเกษตรกรนี้ให้ความสนใจกับโกโก้นะครับมากขึ้น สมมุติว่ามีเกษตรกรอยากปลูก นะครับหนึ่งแหละคุณมีที่พร้อมหรือไม่ นะครับ ถ้ามีที่พร้อม มีแหล่งน้ำพร้อมหรือเปล่า ถ้าสองอย่างที่พร้อมน้ำพร้อม เราก็จะให้คำปรึกษาว่า เรา จะไปตรวจดินให้ ไปตรวจน้ำให้ ไปสอนวิธีดูแลนะครับ หลังการปลูกไปแล้วให้ เมื่อเกษตรกรเขา ปลูกหรือร่วมโครงการกับโกโก้ไทยของเรานี้เขาก็จะได้รับการบริการหลังการขายก็คือการ service การตรวจเยี่ยมแบบแปลงนี้
คุณดิเรกคำเยาเกษตรกรในจังหวัดสระบุรี ก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่หันมาปลูกต้นโกโก้ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ดิเรกเคยปลูกต้นมะขามมาก่อน แต่รายได้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน และยังต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะได้เก็บผลผลิตขาย พี่ดิเรกจึงมองหาพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ ที่จะสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับตัวเองและครอบครัวได้ในระยะยาว
มะขามนี่มันออกปีละครั้งเนาะ มันก็ไม่เท่าไหร่ครับตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ครับ โกโก้นี่ ดูแล้วเข้าท่าครับมันเก็บได้เดือนหนึ่ง2 ครั้งอะถ้าออกเต็มที่แล้วนะ3 ปีขึ้นไปเนี่ยครับทางบริษัท ก็มีการประกันราคาให้เราเนาะ แล้วก็มีโรงงานอยู่ใกล้บ้านอีกด้วยที่ของผมนะ มีสัญญามีอะไรด้วยครับ ครับทำให้เรามั่นใจ
หลังจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีผลผลิตจากต้นโกโก้ ที่ทางบริษัทโกโก้ไทย 2017 ได้ส่งเสริมไปทั่วประเทศนั้น ก็จะทยอยถูกส่งเข้ามาที่โรงงาน เพื่อทำการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ พร้อมส่งขายทั้งในและต่างประเทศครับ